เต๋าสมชาย พาลูกเจอนัท อดีตรักเก่า ยกอดีตภรรยาเป็นแม่คนที่สองสุขใจ-สมใจ ทายาทเต๋าสมชาย ไม่สนอดีต ให้ลูกสวมกอดนัทมีเรีย เวลาสามารถช่วยได้ทุกอย่างจริงๆ โดยเฉพาะ คู่รักอย่างเต๋าสมชายเข็มกลัดกับนัทมีเรียเบเนเดตตี้ ที่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างไปมีครอบครัวใหม่เป็นที่เรียบร้อย โดยฝ่ายเต๋าทำคะแนนนำโด่งนำมีลูกกับยุ้ยอัฐมาศไปถึง2คน และเมื่อมีโอกาสในการโคจรมาเจอกับคนรักเก่าอย่างนัทมีเรียอีกครั้งในงานแต่งงานของสายฟ้าเศรษฐบุตรเพื่อนร่วมรุ่น ก็เป็นการเจอกันด้วยดี แถมพาลูกๆมารู้จักกับนัทมีเรียด้านยุ้ยเมียใหม่ยังบอกให้ลูกเรียกนัทว่าพี่กลายเป็นภาพน่ารักน่ารักทำเอาแฟนๆพากันชื่นใจในมิตรภาพที่เกิดขึ้นอย่างมากทีเดียวก่อนหน้านี้เต๋าเอง เคยพูดว่าขอยกให้นัทเป็นแม่ทุนหัวของลูกอีกคนด้วย ถึงแม้ว่าจะดูเป็นคุณพ่อมาดเข้มสำหรับเต๋าสมชายแต่เจ้าตัวก็บอกว่าในการเลี้ยงลูกนั้นสบายๆไม่ตีกรอบอะไรให้ลูกเลย มีแค่แนะนำบ้างพร้อมเผยแนวคิดในการเลี้ยงลูกในฉบับตัวเองว่าต้องเป็นเพื่อนกับลูกให้ได้จะได้ตามลูกทันและข้อดีคือ พ่อกับแม่ก็จะได้ตามโลกปัจจุบันทันพอโลกเปลี่ยนไปเร็วมีวิธีการสอนลูกทั้งสองคนอย่าง น้องสมใจและน้องสุขใจให้รู้จักเสพสื่ออย่างเหมาะสมและไม่อนุญาตให้ใช้สมาร์ทโฟน จนกว่าจะขึ้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 หรืออายุครบ 12 ปีเต็ม ซึ่งก่อนหน้านี้คุณพ่อเต๋าได้ให้ของขวัญลูกๆเป็นเพียงโทรศัพท์ที่ไว้ใช้เพื่อโทรเข้าและโทรออกเท่านั้น โดยให้เหตุผลว่าหากใช้สมาร์ทโฟนมากเกินไปอาจจะส่งผลให้เกิดความฟุ้งซ่าน นอกจากนี้ก็ไม่ปล่อยให้ลูกดูละครทีวีเช่นกัน ส่วนกิจกรรมหลักๆที่ปลูกฝังให้ลูก ก็คือให้ดูสื่อที่เหมาะสมกับวัยเท่านั้น และเน้นหนักไปในการอ่านหนังสือพร้อมกับกิจกรรมสันทนาการต่างๆ อย่างการเล่นกีฬาและเรียนดนตรีที่จะช่วยเสริมสร้างเรื่องสมาธิ สิ่งที่เขาทำมันก็เป็นตัวเขาหมด แล้วเราก็เลี้ยงเขาเอง ถ้าเขาทำไม่ดีไม่ถูก เราค่อยบอกเขา การเป็นพ่อเราฟังคนอื่นเล่ามันไม่เท่ากับสิ่งที่เกิดขึ้นเอง จริงๆแล้วผมต้องขอบคุณภรรยาของผมและทุกอย่างในโลกที่ทำให้เรามีครอบครัวที่อบอุ่นและวิเศษแบบนี้และมีลูกๆที่น่ารักสำหรับเราตลอด